สวัสดีค่ะ ชื่อส้มนะคะ วันนี้นะคะ ส้มจะมาอธิบายชุดแปรงนะคะสำหรับคนไข้ที่จัดฟันนะคะไหมขัดฟันตัวนี้นะคะ วิธีการใช้ก็ง่าย ๆเลย ให้เราเปิดฝาออกมาอย่างนี้ แล้วก็ดึงเส้นไหมออกมานะคะกะเอาประมาณ 18 เซนติเมตรนะคะ หรือ 1 ไม้บรรทัด เสร็จแล้วก็ดึงออกมาได้เลย จะเป็นเส้นแบบนี้นะ เราจะใช้ขัดฟันของเรานะคะ วิธีการใช้นะ ใช้ไหมนะคะ พันนิ้วกลางของเราไว้ประมาณ 2-3 รอบแบบนี้นะคะ 1 2 3 แล้วก็สอดปลายไหมนะคะ ลงไปในใต้ลวด สังเกตนะ คนจัดฟันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จะมีอุปกรณ์อยู่บนหน้าฟันของเรา แล้วก็จะสอดเข้าไปอย่างนี้เลย พอสอดออกไปแล้วนะคะ ก็ใช้มืออีกข้างของเรานะ ดึงออกมาอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะใช้ไหม พันนิ้วกลางทั้งสองข้างไว้ 2-3 รอบ เสร็จแล้วเอานิ้วโป้งนิ้วชี้ผลักไหมให้ลงไปในซอกฟันให้สุดเลยนะคะ พอมันลงไปในซอกฟันสุดแล้วนะ เราก็จะใช้ขัดฟันเลย มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ลงไปในซอกฟันแล้วใช่ไหม แล้วก็บังคับตัวไหมนะคะ ให้เป็นรูปตัว U แล้วก็ขัดเลยค่ะ สีไปสีมาแบบนี้นะ แล้วก็เบี่ยงมาอีกทางนึงแล้วก็ขัดขัดขัดนะคะ คือเราจะไม่ขัดเป็นแนวตรงอย่างนี้นะ มันจะทำให้ฟันไม่สะอาด เลือดออกและเหงือกอักเสบได้นะคะ อันนี้เป็นวิธีที่ผิดนะ การใช้ไหมขัดฟันที่ถูกต้องนะคะ ควรสีโอบเป็นรูปตัว U นะคะ อย่างนี้นะ ทุกซอกทุกซี่ให้สะอาดเลยนะคะ คนไข้บางคนจะละเลยกับการใช้ไหมขัดฟันมากนะ เพราะว่าบางคนคิดว่ามันจะใช้ยาก แต่ที่จริงแล้วไม่ยากเลยค่ะ ถ้าเราฝึกทำทุกวันนะ เสร็จแล้วรู้สึกว่าฟันสะอาดดึงไหมออกมาอย่างนี้ รูดเศษอาหารทิ้งนะคะ แล้วก็ทำซี่ต่อๆไปเลย ทั้งบนทั้งล่างให้สะอาดเลยนะ อันนี้คือวิธีการใช้ไหมขัดฟันนะคะ สุดท้ายนะคะ ก็อยากจะฝากไว้สำหรับคนไข้ท่านไหนนะคะ ที่มีฟันซ้อนเกฟันไม่สวยไม่มีความมั่นใจในการยิ้มแย้มนะคะ ก็สามารถเข้ามาให้พลัสดูแลรอยยิ้มของคุณได้นะคะ